มีเรื่องแปลกๆของผู้ชายคนหนึ่งครับผู้ชายคนนี้ชื่อตาก้อน แกเป็นช่างปะซ่อมเสื้อผ้า ตาเฒ่าคนนี้หลังค่อมแล้วแกก็ไม่ชอบใจเลยที่แมวมักจะมาส่งเสียงทำให้แกต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกบ่อยๆถ้ามันร้องงาวงาวตอนที่พวกมันติดสัดก็ยิ่งทำให้แกหงุดหงิดมากเป็นทวีคูณเพราะว่ามันดังมาก ตอนที่แกยังเด็กๆแกกลัวแมวมากนอนกลางคืนมันมาร้องแกกลัวจนตัวสั่น ชักผ้าห่มคลุมโปง แล้วมันก็จะทำให้แกนอนไม่หลับอยู่อีกนานเชียว พอแกโตทำงานได้แกทำงานอยู่กับบ้าน แม่ของแกรับเสื้อโหลมาเย็บแล้วก็ให้แกเย็บด้วยช่วยกันกับแม่ แกก็จะก้มหน้าก้มตาทำงานไป แต่ว่าบางคืนแกกำลังทำงานอยู่แล้วแมวมันมาร้อง ทั้งที่มีเสียงผีจักดังอยู่แกก็ยังสะดุ้งเฮือกหนาวไปถึงหัวใจ พอได้สติแกก็ต้องวางมือจากงานนั้นผุดลุกขึ้นแล้วก็โผล่หน้าต่างออกไปไล่มันอย่างโกรธเคือง มีอยู่หลายคนที่ไม่ชอบนิสัยใจคอของแกพอเขารู้ว่าแกกลัวแมวเขาก็ย่องกันมาเลยทำเสียงแมวหลอกที่หน้าประตูแล้วก็หลบไป แกโผล่พรวดออกมาจากบ้านก็ไม่เห็นอะไร ทำแบบนี้แกก็ยิ่งคลั่งเห็นแมวเป็นไม่ได้จะต้องไล่มันเตลิดเปิดเปิงไป พวกนั้นมันจะทำให้แกเป็นโรคประสาท จริงๆแล้วพวกเขาก็ว่าแกบ้าอยู่แล้วไม่มีใครเหมือนอย่างแกที่จะเกลียดแล้วก็กลัวแมวอย่างเข้ากระดูกดำอย่างนั้น ตอนหลังๆแกหยิบอะไรได้ก็ขว้างใส่ทางต้นเสียงไปเลย พวกรักสนุกบนความทุกข์ของคนอื่นก็เลยไม่ค่อยกล้าที่โดนบ้างไม่โดนบ้างก็เห็นจะเป็นแมวตัวจริงนั่นแหละ แต่พวกแมวมันก็ไวแทบจะไม่เคยตกเป็นเป้า พวกเจ้าของแมวและคนใจบุญคนสงสารแมวก็พากันเกลียดตาก้อน หาว่าแกใจคอโหดร้ายหาทางจัดการกับแกอยากจะไล่แกออกไปจากหมู่บ้านแต่ก็ทำไม่ได้ จะทำอย่างนั้นได้ยังไงไม่มีอำนาจอะไร จะไปแจ้งตำรวจข้อหาทารุณสัตว์ก็ไม่มีหลักฐานอะไรอยู่ในมือ ก็เลยรวมหัวกันไม่เอาเสื้อผ้าไปจ้างแกปะซ่อม หลังจากนั้นก็พากันไปพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านที่ชาวบ้านพากันนับถือเลื่อมใส นั่นก็คือศาลเจ้าแม่จันหอม ศาลเจ้าแม่หลังนี้เก่าแก่อยู่มานานเล่ากันว่าเมื่อก่อนอยู่ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่ง มีบางคนบอกว่าต้นไม้นั่นเป็นต้นจันทร์ ชาวบ้านหลายคนก็ไปจุดธูปจุดเทียนกราบไหว้วอนขอให้เจ้าแม่นี่ไล่ตะก้อนให้ไปพ้นจากหมู่บ้านให้แกไปอยู่ที่อื่นให้ห่างไกลผู้คนห่างไกลชาวบ้านชาวช่องเขา แกจะได้ไม่ไปทำกับแมวของใครอีก แกก็รู้พวกชาวบ้านมันล้วนแต่ตัวแสบต่อหน้ามันเรียกแกตะก้อน พอคล้อยหลังเท่านั้นมันเรียกแกไอ้คอม มันไม่มีใครดีสักคนแกก็เลยไม่อยากจะญาติดีกับใครอยู่มันคนเดียวอย่างนี้แหละ แล้วก็อยากจะทำอะไรก็ทำไม่ต้องไปสนใจใครเขาจะว่ายังไงก็ช่างเขา ชาวบ้านไปกราบไหว้ขอให้เจ้าแม่จันหอมช่วยแล้วก็ยังไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นกับตาก้อน แกก็ยังอยู่ แล้วก็ยังคงไล่ตะเพิดแมวด้วยเสียงดังลั่นอยู่แทบทุกคืน ที่เสียงแกสั่นนั่นเป็นเพราะแกกล้ากล้ากลัวกลัวใจคอไม่อยู่กับเนื้อกับตัวด้วยความกลัวแมว มัวแต่ไล่แมวมันก็ทำให้แกไม่ค่อยได้หลับได้นอนในตอนกลางคืน แกก็อาศัยงีบเอาในตอนกลางวัน แกอยู่คนเดียวแม่ตายไปนานแล้ว ตั้งแต่แม่ตายแกก็อยู่คนเดียวเรื่อยมา แกก็ไม่มีห่วงอะไรลูกเต้าก็ไม่มี แต่ก่อนโน้นแกก็เคยมีเมียกับเขาอยู่คนหนึ่งผอมๆดำๆเป็นคนขยันตอนนี้ไม่อยู่แล้วเสียชีวิตตอนออกลูกใหม่ๆออกลูกมาใหม่ๆอยู่ไฟได้ 2-3 วันก็ไม่เอาแล้วบอกว่าเบื่อ เสียเวลาอยู่ไฟนะไปลงน้ำ ไปลอยคอแช่น้ำเก็บยอดผักบุ้งเอาไปขายมดลูกเกิดอักเสบจนตาย แล้วต่อมาลูกเล็กๆนั้นอยู่ดีๆยามดึกในคืนที่เงียบสงัดก็ชักเกร็งตาเหลือกตาค้าง แล้วก็ตายตามแม่ไปแกก็ตกใจพูดไม่ออก เหตุร้ายนี้เกิดหลังจากที่ผู้เป็นแม่ตายไปเพียง7 วันจนชาวบ้านพูดกันว่าแม่ที่ตายนะเขามารับเอาลูกไปอยู่ด้วยกัน แกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าความจริงเป็นยังไง แม่ของแกบอกว่า ตอนที่เด็กกำลังชักเกร็งอยู่นั้นแกเห็นเงาดำใหญ่ทาบวูบลงมาที่ทารกน้อยแล้วเด็กก็ขาดใจ ตอนที่ลูกของแกเกิดพวกแมวมาร้องกันใหญ่ คืนที่เด็กตายพวกมันก็มาร้องกันอีกแกถลันออกไปดูพวกมันจนไม่ทันเห็นตอนที่ลูกสิ้นลม แกเห็นว่าเจ้าแมวพวกนั้นมันเป็นแมวสีดำอ้าวมันมาจากไหนกันทั้ง 4-5 ตัว มารวมตัวกันมาส่งเสียงร้องแง้วง้าวที่ข้างบ้านของแกเหมือนกับพวกมันนัดหมายกันมาทำการนี้โดยเฉพาะ หลังจากเสียลูกไป แกก็คอยดูว่าแมวผีพวกนั้นมันจะมาแถวบ้านแกอีกไหม ก็ไม่ปรากฏว่าพวกมันจะมาแสดงว่าการมาของพวกมันในครั้งนั้นพวกมันจงใจพากันมา อันนี้ทำให้แกเกลียดแมวดำมากกว่าแมวอื่นตั้งแต่นั้นมา แล้วแกก็กลัวมันด้วยในเวลาเดียวกัน ไอ้แมวดำนี่ แกเห็นเนื้อตัวดำๆของมันแล้วทำให้แกอดนึกถึงผีสางและความตายไม่ได้ ลูกเมียตายไปก่อนแล้วแม่ก็มาตายทีหลัง ก่อนแม่ตายแม่ก็ขายจักรเย็บผ้า เป็นจักรอุตสาหกรรมใหญ่ๆที่มีอยู่2 คันแม่ขายไปหมดเหลือเอาไว้แต่จักรแม่บ้านคันเล็กๆรับงานปะเย็บซ่อมเสื้อผ้าเปลี่ยนซิป แม่บอกว่าทำมาหากินมานานแล้วหยุดเสียที จักรไม่ได้ใช้แล้วก็ไม่อยากจะเก็บเอาไว้ก็ขายไปเอาเงินมากินมาใช้กันในครอบครัวแม่เย็บจักรมาตั้งแต่สาวๆตั้งแต่ยังไม่แต่งงานกับพ่อ ที่แต่งงานกับพ่อก็เพราะว่าพ่อเป็นลูกชายนายจ้างของแม่ พอแต่งงานกันแล้วก็แยกตัวมาทำกิจการของตัวเองตะก้อนนี่จำหน้าพ่อไม่ได้เพราะว่าพ่อตายตั้งแต่แกยังไม่รู้ประสีประสา ทีนี้พอแม่ตายแล้วแกก็เลยต้องอยู่คนเดียวตลอดมาไม่คิดจะมีเมียใหม่หายากไม่มีใครเขาอยากจะได้คนหลังค่อม เมียคนที่ตายกว่าจะได้มาก็ต้องอาศัยคนอื่นคนอื่นที่ว่านั่นก็คือแม่ เพราะแม่ช่วยหรอกจึงสำเร็จเสร็จสม ฐานะทางบ้านของหล่อนไม่เคยดี แม่ก็เลยจ้างมาช่วยงานเย็บผ้าให้ช่วยตัดขี้ด้ายเสื้อผ้าที่รับมาเย็บนี่แหละก็เลยทำให้ได้อยู่ใกล้ชิดกัน แม่ก็คงจะรู้แล้วว่าแกจะต้องชอบหล่อนส่วนแม่น่ะชอบอยู่แล้ว ก็หล่อนเป็นคนขยันทำมาหากินไม่หยุดมือไม่ยอมว่าง พอแม่เห็นทีท่าว่าชอบพอกันแม่ก็รวบรัดไปสู่ขอกับพ่อแม่หล่อนแล้วก็จับให้แต่งงานกันซะเลย แม่คิดว่าขืนปล่อยช้าไปฝ่ายหญิงก็อาจจะฉุกคิดได้ว่าลูกชายของนางนั้นหลังค่อม เวลาอยู่เงียบๆคนเดียวแกก็มักจะคิดถึงแมวดำ เจ้าพวกแมวผีเหล่านี้มันร้องกันแล้วแกก็ต้องเสียลูกไป ทำให้แกอดคิดไม่ได้ว่าไอ้พวกแมวนั้นมันพากันมาส่งเสียงสาปแช่งให้ลูกของแกตายตายไปเสียหรือมันยังไงกันแน่ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆก็นับว่ามันเลวมากเนี่ยไอ้พวกแมวนี่ แกยังคงอยู่ที่บ้านไม่มีใครไล่แกไปจากบ้านเก่าบ้านเกิดของแกได้ เจ้าแม่จันหอมก็คงจะไม่เห็นด้วยกับพวกแม่บ้านทั้งหลายที่จะใช้อำนาจลึกลับ มาทำให้แกต้องจากบ้านที่แกมีความทรงจำมากมายของแกไป ท่านก็เลยไม่ได้ทำอะไรแก แกมักจะคิดถึงตัวเองอยู่บ่อยๆ คิดถึงหลังค่อม มันเป็นมาตั้งแต่กำเนิดเกิดมาไม่เหมือนคนอื่นเขาแต่แกก็มีหัวจิตหัวใจเหมือนกับชาวบ้านชาวช่อง แล้วแกก็กลัวตายเหมือนกับคนอื่นนั่นแหละแม้จะมีบางคนเห็นสภาพของแกแล้วพูดว่าเกิดมาเป็นแบบนี้กูตายซะดีกว่า ใครอยากตายก็ตายไปสิแต่แกไม่อยากตายนี่แกอยากจะอยู่ค้ำฟ้าซะด้วยซ้ำ แกเคยคิดว่าคนเราเกิดมาทำไมต้องตายด้วยเกิดแล้วไม่ตายไม่ได้เหรออยู่มาอย่างนี้ไปเรื่อยๆไปเลย อยู่ไปเท่าที่อยากจะอยู่อยู่นานเท่าไหร่ก็ได้ ถ้าเป็นอย่างนั้นได้แกคิดว่าแกจะอยู่ให้ตลอดไปเลย อยู่มาคืนนึงแกฝันถึงเมียไม่ได้ฝันถึงมานานแล้ว เมียมาเตือนว่าอย่าไปเด็ดผักบุ้งในคลองหน้าบ้านนะแกก็ถามว่าทำไมเมียก็บอกว่าบอกได้แค่นี้ละเสร็จแล้วก็แวบหายไป ตื่นนอนก็ยังจำได้ว่าเมียมาพูดเตือนเรื่องอะไร ความจริงแกนึกอยากกินแกงส้มผักบุ้งมาหลายวันแล้วก็ว่าจะไปเก็บผักบุ้งมาแกงเมียก็มาห้ามซะก่อนเอ๊ะมันมีอะไรไม่ให้ไปเก็บผักบุ้ง ก็เด็ดกินอยู่เป็นประจำเอามาต้มจิ้มน้ำพริกเอามาผัดน้ำมันบางทีก็ยังมาดองจิ้มน้ำพริกกินอีกด้วย แกไม่เชื่อแกก็ไปตอนบ่ายๆมันทำให้แกเกือบจมน้ำตายลอยคอเด็ดยอดผักบุ้งอยู่จู่ๆเกิดหน้ามืดวูบดำมืดเหมือนกลางคืนเลย รีบสูดลมหายใจลึกๆ 2-3 เฮือกจนได้สติขึ้นมากลับเข้าฝั่งทันที ดีนะที่เมื่อคืนเมียเตือนแกก็คอยระวังอยู่ ไม่รู้หน้ามืดเป็นเพราะอะไรอาจจะนอนไม่พอ ก็คงจะเป็นเพราะไอ้พวกแมวบ้านั่นแหละมันคอยแต่จะมารบกวน แกก็โทษมันอีกแล้ว เขาว่ากันว่าแมวเนี่ย ถ้าลูกมันหายไปเนี่ยมันจะร้องหาลูกมันอยู่ถึง20ชั่วโมง เสร็จแล้วมันถึงจะลืม แต่ว่าบางคนก็บอกว่าต้อง3วันก่อนนะมันถึงจะลืม ก็เลยทำให้ไม่รู้แน่ชัดว่าจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่กันแน่มันถึงจะเลิกร้องหาลูกของมัน แมวมันก็ห่วงลูกคิดถึงลูกของมันเหมือนกับคนนั่นแหละ คนก็น่าจะคิดถึงความรู้สึกของมันกันบ้าง พวกสัตว์ต่างๆพวกนี้คุณอนุชาคิดว่ามันต้องรู้อะไรหลายๆอย่าง เพียงแต่มันพูดกับคนเราไม่รู้เรื่องเท่านั้นเอง นี่ถ้าหากว่าพวกสัตว์มันพูดร้องทุกข์ขึ้นมาได้ คิดว่ามนุษย์คงจะต้องได้รู้อะไรเยอะเกี่ยวกับความทุกข์ที่คนได้ทำกับพวกมันอย่างชนิดเห็นแก่ตัวตามใจตัวเอง ไม่นึกถึงใจเขาใจเราเหมือนกับว่าพวกสัตว์เนี่ยไม่มีชีวิตไม่มีความรู้สึก ทีนี้เช้าวันหนึ่งคุณอนุชาเนี่ยตื่นขึ้นมา ออกไปหน้าบ้าน ไปเห็นว่าแมวเนี่ยมันมาออกลูกอยู่ที่ซอกหลืบที่แกวางของต่างๆระเกะระกะรกเชียวตรงนั้นเนี่ย ก็มองไปก็เห็นว่า ลูกของมันมีอยู่4ตัวด้วยกันสีดำๆด่างๆสีน้ำตาลอ่อนๆเหมือนแม่มันมีอยู่ตัวหนึ่ง มารู้ตอนหลังว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ออกลูกที่บ้านคุณอนุชาหรอกแต่มันออกที่อื่นแล้วมันก็คาบมาไว้ เพราะว่ามันเห็นว่าตรงที่เดิมเนี่ยคงจะไม่ปลอดภัยสำหรับลูกของมัน มันก็เลยย้ายหาที่ใหม่ที่มันคิดว่าน่าจะปลอดภัยกว่า ที่คุณอนุชารู้ก็เพราะว่าบ้านใกล้ๆกันน่ะ แม่บ้านเขาบอกว่าแมวน่ะมันออกลูกบ้านเขา แล้วมันก็คาบลูกหายไป เพราะว่า แกไปยุ่งกับลูกมันเข้า ก็คุณอนุชาก็เลยบอกว่ามันย้ายไปที่บ้านผมมาแหละไปอยู่ที่บ้านผม แม่บ้านคนนั้นก็เลยมาดู แล้วก็บอกเนี่ยไอ้ตัวที่ไปออกลูกที่บ้านนะใช่ คุณอนุชาถามว่าเอาไปไหมแม่บ้านเขาก็ส่ายหน้าเขาบอกไม่ใช่แมวที่เลี้ยงมันเป็นแมวจรจัด เคยออกลูกมาครอกหนึ่งแล้ว ลูกครอกเก่าไม่ทันโตดีก็ออกมาอีกครอกหนึ่งโอ้มันช่างขยันท้องซะจริงๆอยากจะเอามันไปทำหมันแต่จับมันไม่ได้ ไม่อยากให้มันออกลูกเยอะรถชนตายหมด ครอกเก่าของมันก็มีอยู่4ตัวเหมือนกันก็โดนรถทับซะตั้งแต่ตัวเล็กๆตายไปเหลือตัวเดียวเลี้ยงเอาไว้ที่บ้านนั่นแหละ ไม่ให้มันออกจากบ้านนะกลัวรถทับ แถมแกก็บ่นว่าโอ้รถมันขับมันเร็วจังไม่รู้จะรีบไปไหนกันทีนะไม่ดูหมาดูแมวกันบ้างเลยน่าสงสารมัน เสร็จแล้วก็บอกว่าครอกนี้ให้คุณอนุชาเลี้ยงพวกมันเอาไว้ คุณอนุชาก็บอกผมไม่ชอบเลี้ยงตัวอะไรหรอกเพราะว่าผมไม่มีเวลาดูแลพวกมัน ผมต้องเดินทางไปโน่นมานี่อยู่บ่อยๆขืนเลี้ยงมันก็จะพากันอดตายเสียเปล่าๆคุณอนุชาอยู่ตัวคนเดียวที่บ้านทาวน์เฮาส์ ภรรยาแยกทางกันลูกๆก็อยู่กับย่าที่บ้านต่างจังหวัด ถ้าเลี้ยงแมวก็คงจะไม่มีใครเอาข้าวปลาให้มันกินนะ ต่อมาพอพวกมันเดินสเปะสปะได้ก็มีคนเดินผ่านไปมาก็ เห็นเขาก็เลยแวะดูพวกมัน ก็ปรากฏว่ามีคนอยากได้เหมือนกันแต่เขาบอกว่ามันยังไม่หย่านมเอาไปเลี้ยงลำบาก เอานมอะไรให้มันกินก็ไม่รู้ เขาบอกว่าอีกอย่างแมวนะต้องให้มันกินนมแม่มันจนกระทั่งแม่มันทิ้ง ทำไมอย่างนั้นมันจะไม่แข็งแรงหรอก อย่างคนข้างบ้านเขาเนี่ยเอาลูกแมวมาเลี้ยงจริงๆแล้วไม่ได้เอามาแต่มันหลงมาจากไหนไม่รู้ตัวเล็กๆอยู่เลย เขาก็เลี้ยงมันไว้ทีนี้มันไม่ได้กินนมแม่มันเนี่ยกระดูกไม่แข็งแรงเลยฟันก็ไม่ดีเปราะกร่อนแข้งขาหักง่ายๆเคยได้ยินเขาพูดกันว่าถ้าจะเลี้ยงลูกแมวตัวเล็กๆต้องให้มันกินนมแพะ อย่าให้กินนมอื่น คุณอนุชาก็ไม่รู้หรอกว่ามันจริงหรือว่าไม่จริง พอมีคนมาดูลูกมันเยอะๆแมวมันก็พาลูกไปเที่ยวซ่อนตามซอกตามโพรง คาบไปไว้ที่อื่นวันสองวันก็คาบกลับมาอีก มันคงไปเจออะไรเข้าอ่ะ ต่อมามีแม่บ้านคนหนึ่งอยู่บ้านซอยตรงข้ามกับบ้านคุณอนุชานี่แหละมาเห็นเข้าก็ถามว่า เลี้ยงเอาไว้เหรอ คุณอนุชาก็บอกว่าเปล่ามันมาอยู่เอง แม่บ้านก็บอกว่าอยากจะได้พวกมันเพราะว่าเป็นคนชอบแมวที่บ้านเลี้ยงเอาไว้ตั้งหลายตัว เจ้านายของสามีก็เป็นคนรักแมวรักหมาเลี้ยงเอาไว้เยอะ เขามีที่ดินกว้างเป็นคนใจบุญ ที่บ้านยังเอาแมวไปให้เจ้านายคนนั้นตั้งหลายตัวเขาเลี้ยงอย่างดีมีที่นอนให้แต่ละตัวใส่ปลอกคอ บางตัวใส่ปลอกคอทองเลยนะ แม่บ้านเขาก็บอกว่าอยากจะได้ไปหมดเลย คุณอนุชาก็บอกว่าให้มันอดนมก่อนสิหรือไม่อย่างนั้นก็ต้องเอาแม่มันไปด้วยมันจะได้อยู่ด้วยกัน แม่บ้านก็บอกว่าแม่มันจะไม่ไปอะสิแมวที่บ้านก็มีอยู่ถ้าเอาไปอะสงสัยเดี๋ยวก็ไปกัดกันแน่ๆเลย พออีกวันสองวันมาอีกแล้วหิ้วกรงสีฟ้าๆมาด้วย บอกว่าอยากจะได้ช่วยเอาใส่กรงให้หน่อยสิ คุณอนุชาก็บอกว่าจะเอาไปจริงๆเหรอต้องเอาแม่มันไปด้วยนะ แม่บ้านก็บอกว่าเอาไปก็ได้แต่กลัวมันจะไม่อยู่ ก็ถามคุณอนุชาว่าจับแม่มันได้ไหมล่ะ โอ้ยไม่มีทางหรอกขนาดเข้าใกล้มันยังแยกเขี้ยวขู่น่ากลัว คุณอนุชาก็บอกว่าจับไม่ได้หรอก แม่บ้านก็ทิ้งกรงเอาไว้ให้บอกว่าถ้าจับได้นะเอาใส่กรงให้ด้วยแล้วจะมาเอาว่างั้น คุณอนุชาไม่เคยไปแตะต้องลูกๆของมันขนาดนั้นมันยังจะกัดเลย แล้วถ้าขืนไปจับลูกมันนะมันคงไม่เอาไว้ทำญาติมันหรอก พอตอนเย็นก็แวะมาอีกท่าทางแม่บ้านเขาอยากจะได้มาก คุณอนุชาก็บอกผมไม่ใช่ของเจ้าของมันนะผมจับมันไม่ได้ ทางที่ดีรอให้แม่มัน หย่านมไม่ให้นมแล้วนะน่าจะดีกว่า แม่บ้านก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นยังไม่เอากรงกลับมาเอาทิ้งไว้ก่อน เผื่อมีโอกาสจับให้ด้วยนะ คุณอนุชาก็ไม่ได้ตอบว่าอะไร ต่อมาพวกลูกแมวมันก็โตก็เดินออกไปนอกรั้วตอนค่ำๆพอวันหนึ่งมันก็เหลือแค่3ตัวอ้าวหายไปไหนอ่ะ ข้างบ้านเขาบอกมีคนเอาไปตัวหนึ่งแล้ว ตัวที่สีเหมือนแม่มันนะเขาเอาไปแล้ว อ่ะจะไปว่าอะไรเขาได้อ่ะก็เพราะมันไม่ใช่ของคุณอนุชานี่ แม่บ้านมาเห็นเข้าก็ถามว่าอ้าวมันหายไปไหนแล้วตัวนั้นน่ะ สีน้ำตาลน้ำตาลน่ะก็บอกว่ามีคนเอาไปแล้ว แม่บ้านเขาก็บอกเสียดายมากอยากจะได้ตัวนั้นน่ะมากที่สุดเลย คุณอนุชาก็บอกว่างั้นเอากรงกลับไปเลยไหม แม่บ้านก็บอกดีเหมือนกันแม่บ้านก็เลยเอากรงกลับไปแล้วก็บ่นเสียดายเสียดายไปตามทาง ต่อมาเจ้าตัวหนึ่งก็หายไปอีกตัวตัวนี้สีขาวๆดำๆคุณอนุชาเห็นตอนเช้าไม่มีมันอยู่แล้วเหลือแค่2ตัว ไอ้2ตัวที่เหลือนี่สีเคลอะๆไม่สวยไม่งามอะไร มารู้จากข้างบ้านว่าเห็นแม่บ้านคนนั้นคนที่มาบ่อยๆเนี่ยจับเอาไป ไอ้ตัวนี้แหละที่แม่ของมันเรียกหาอยู่ไม่ว่างเว้นข้ามวันข้ามคืนน่าสงสารมัน ไม่ได้ร้องเปล่านะยังก้มๆเงยๆเที่ยวมองๆดมๆไปทั่วหมดตามซอกตามมุมต่างๆเสร็จแล้วพอเช้าอีกวันทีนี้คุณอนุชาไม่เห็นพวกมันแม้แต่ตัวเดียว ปรากฏว่าแม่มันคาบลูกไปไว้บ้านป้าหลังถัดไปดีที่รถไม่ทับเพราะมันแอบเอาไปไว้ใต้ท้องรถ แต่แล้วพอตอนเย็นมันก็คาบกลับมาที่บ้านคุณอนุชาอีก มันเที่ยวร้องเที่ยวค้นหาลูก ตัวขาวดำน่ะ ลงไปดูในถังที่มันเคยเอาลูกไปไว้เสร็จแล้วมันก็มุดเข้าไปในซอกไปดู มันมองเข้ามาในบ้านราวก็สงสัยว่าคุณอนุชาเอาลูกมันมาซ่อนหรือเปล่า แล้วก็ยังมุดเข้าไปในซอกอิฐที่เป็นโพรงที่มันเคยเอาลูกเข้าไปอยู่ในนั้นพักหนึ่งก็ออกมาก็ร้องเรียกหาอีก ท่าทางมันคงคิดถึงลูกมันมาก บางทีก็ออกไปนั่งที่หน้าบ้านนอกรั้วมองทางโน้นทางนี้ คุณอนุชาก็คุยกับป้าข้างบ้านว่าโอ้สงสารมันนะมันคงจะคิดถึงลูกมัน ป้าก็บอกคงจะอย่างนั้นแหละน่าสงสาร คุณอนุชานึกได้ว่าตอนที่มีคนเอาลูกตัวแรกของมันไปนะมันไม่ได้ร้องเรียกหาอย่างนี้ มันคงจะจำไม่ได้ แต่ว่าลูกตัวนี้มันจำได้เพราะว่ามันเลี้ยงนานกว่าตัวนั้นแล้วก็ลูกก็เหลือน้อยตัวแล้วด้วย แล้วอีกอย่างไอ้ตัวที่แม่บ้านเอาไปเนี่ยมันออกจะติดแม่มันด้วย ก็คุณอนุชาเห็นมันคลุกคลีอยู่กับแม่ของมันตามแม่มันไม่ยอมห่างเลยคงจะสนิทกับแม่มันมากกว่าตัวอื่น คุณอนุชาก็บอกกับมันบอกว่า เขาเอาไปแล้วไม่ต้องห่วงมันหรอกเขาคงจะเลี้ยงดี คุณอนุชาก็คิดว่าแม่บ้านคงจะเลี้ยงดีเพราะว่าตอนที่จะมาเอาทีแรกจะเอาทั้งครอก ก็บอกว่าที่บ้านมีขวดนมมีนมให้มันกินเลี้ยงมาเยอะแล้วไม่ตายสักตัว ตอนนี้เอาให้เจ้านายไปแล้วเจ้านายรักมากตั้งชื่อเพราะๆให้มันทุกตัวเลยสวมปลอกคอสวยงาม ปรากฏว่าแม่แมวเนี่ยร้องอยู่หลายวันกว่ามันจะเงียบเสียงไปแล้วก็เลิกค้นหาอย่างกระวนกระวาย พอลูกสองตัวมันโตมันก็ทิ้งไป เจ้าสองตัวลูกเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ที่บ้านคุณอนุชาแล้วพวกมันพากันไปอยู่ที่อื่น ทีแรกก็ไปไปมามาต่อมาหายไปเลยก็เลยไม่เห็นพวกมันแล้วรวมทั้งแม่ของมันด้วย ต่อมาก็รู้ว่าแม่มันไปอยู่ซอยด้านหลังบ้านส่วนลูกๆของมันไม่เคยเห็นอีกเลย ป้าข้างบ้านแกก็บอกว่าน่าจะมีคนเอาไปเลี้ยง คุณอนุชาบอกว่าไม่อยากจะเชื่อว่ามันเป็นเวรเป็นกรรม ในการที่แม่บ้านคนนั้นพรากเอาลูกแมวไปจากแม่ของมัน แถมเอาไปเลี้ยงดูอย่างดีแต่มันไม่น่าจะเป็นเหตุ แต่เรื่องที่มันเกิด จะพอเหมาะหรือว่าเหตุบังเอิญหรืออะไรกันแน่ คุณอนุชาก็บอกไม่รู้จะบอกยังไง เล่าให้ฟังว่าปีต่อมาหลังจากเหตุการณ์นั้น แม่บ้านคนที่อุ้มลูกแมวไปจากแม่ของมันเนี่ยร้องห่มร้องไห้ตามหาลูกชาย แม่บ้านมีลูกสองคนผู้หญิงคนโตผู้ชายคนเล็ก ไปเรียนชั้นประถมกัน ไปส่งเองบ้างนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างกันไป ที่โรงเรียนใกล้บ้าน วันหนึ่งเกิดอะไรบางอย่างขึ้นปรากฏว่าลูกชายหายตัวไประหว่างทางกลับบ้าน วันนั้นบังเอิญว่าพี่สาวของเขาอายุ10 ขวบไม่ได้ไปเรียน เป็นอีสุอีใสน้องชายอายุ 8-9 ขวบนี่ไปคนเดียว เช้าแม่ไปส่งเย็นให้กลับมอเตอร์ไซค์รับจ้างเอง เย็นมากแล้วยังไม่กลับโทรถามโรงเรียนอาจารย์ก็ไม่รู้เรื่อง ทั้งพ่อทั้งแม่ก็ออกไปตามถามดูที่โรงเรียนให้แน่ใจก็ไม่มี ถามมอเตอร์ไซค์รับจ้างก็ว่าไม่มีใครรับเด็กคนนั้นจากโรงเรียนเพื่อนๆก็กลับกันหมดแล้วไม่รู้จะถามใคร ทั้งพ่อทั้งแม่กระวนกระวายกันใหญ่จ้างมอเตอร์ไซค์ตามหาก็ไม่พบตัวหรือว่าได้เบาะแสอะไรเลย ไปหาตามบรรดาบ้านเพื่อนของเด็กชายคนนั้นบ้านแล้วบ้านเล่าก็ไม่มีใครรู้เรื่อง แม่ค้าลูกชิ้นปิ้งคนหนึ่งบอกว่า เห็นนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ไปกับผู้ชาย ดำๆมุ่งหน้าไปทางถนนสายใหญ่ เส้นทางนี้เป็นทางที่จะกลับไปยังบ้านของเด็ก ก็คิดว่าคงจะเจอคนรู้จักกันแล้วก็เลยนั่งรถกลับบ้านด้วยกัน ก็โทรถามลูกสาวที่อยู่ที่บ้านว่าน้องกลับหรือยังปรากฏว่าเด็กชายยังไม่กลับร้อนใจก็ไปแจ้งความเจ้าหน้าที่ก็บอกยังไม่24 ชั่วโมง พากันเที่ยวไป ตามหาไปยังสถานที่ซึ่งคิดว่าเด็กชายจะถูกพาตัวไป หายังไงก็ไม่เจอแต่ก็ไม่ละความพยายาม พอครบ24 ชั่วโมงก็ไปแจ้งความให้ตำรวจช่วยออกตามหาตัว แล้วก็ออกตามกันเองด้วยงานการไม่ต้องทำแล้วทีนี้มันไม่สำคัญเท่าลูกนี่ ทุกข์ร้อนทรมานร้องห่มร้องไห้เที่ยวตามหาลูกไม่ได้พักผ่อนหลับนอนกันเลยก็ว่าได้ 2 วัน 3 วันผ่านไปแล้ว 4-5 วันก็ตามมา นานวันก็ยิ่งดูเหมือนจะหมดหวังแล้วก็รอฟังว่าใครจับตัวเด็กไปอาจจะโทรมาเรียกค่าไถ่ก็ไม่มี หายไปเกือบ6 เดือน ตำรวจก็เจอตัวเด็ก เด็กชายนะถูกผู้ชายคนหนึ่งหลอกไปเอาไปกักขังใช้ให้ทำงาน อดอดอยากอยากผอมโซเด็กแอบหนีออกมาได้ไปหาตำรวจ พ่อแม่ดีใจไม่มีอะไรเท่าอีกแล้ว เรื่องนี้ก็ทำให้คุณอนุชานึกถึงแมวแม่ลูกอ่อนตัวนั้นที่มันเฝ้าแต่เที่ยวมองหาลูกค้นหาลูก กระวนกระวายหงอยเหงาร้องหาไม่หยุดหย่อน แต่ไม่รู้ว่าแม่บ้านคนนั้นจะคิดอะไรบ้างหรือเปล่า บอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนี่เองครับ